มาทำพาสต้าโบโลเนสกัน เริ่มจากการหั่นผัก เพื่อจะได้ไปใส่เครื่องปั่นได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าคนไหนไม่มีเครื่องปั่น สามารถสับหรือหั่นเล็กๆได้ ดึงใบโรสแมรี่และใบไทม์ออกมาสับ เวลาปั่นเราเริ่มจากแครอท กระเทียม เซลเลอรี่ หอมหัวใหญ่ และมะเขือเทศ ใส่น้ำมันและเบคอน ผัดจนเบคอนออกน้ำมัน ถึงใส่หมูบด หรือใครอยากจะเปลี่ยนเป็นเนื้อบดก็เปลี่ยนได้เลย ผัดจนกว่าหมูจะสุก ตามด้วยโรสแมรี่ ไทม์ และมะเขือเทศเข้มข้น ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน จากนั้นใส่เรดไวน์ ใครไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้ รอให้เรดไวน์งวด แล้วถึงจะเติมผักที่เราปั่นเอาไว้ และตามด้วยมะเขือเทศกระป๋อง เติมน้ำสต๊อกพอท่วมส่วนผสมทั้งหมด ตั้งไฟเคี่ยวจนกว่าจะแห้ง ถึงจะเติมเกลือเพื่อปรุงรส ตั้งน้ำร้อนใส่เกลือ เพื่อจะต้มเส้นพาสต้า เวลาความสุกของเส้นพาสต้าจะต่างกัน ให้ดูที่หน้าแพ็กเกจ พอเส้นสุกตักซอสราดและตามด้วยพาร์เมซานชีส เราก็จะได้พาสต้าโบโลเนสหมู
Thank you for watching.